พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ ประปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมา แชร์ปัญหาข้อกฎหมายนะครับผมที่ได้มีการสอบถามมาจาก เพื่อนๆแฟนเพจใน Facebook นะครับ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาของครอบครัวนะครับ เรื่องของอำนาจปกครองบุตรนะครับ โดยทางแฟนเพจท่านนี้เนี่ยเขาก็เล่าข้อเท็จจริงประมาณว่า เป็นผู้หญิงเนาะแต่งงานกับสามีนะครับ แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ กระทั่งต่อมาก็แยกกันอยู่นะครับ เพราะมีปัญหาทางครอบครัว แล้วก็ตอนที่แยกกันอยู่เนี่ย ตัวเองก็ตกลงยินยอมให้บุตรเนี่ย บุตรชายที่มีอยู่คนหนึ่งเนี่ย ไปอยู่กับสามีนะครับ นะฮะให้อยู่ในความปกครองของสามีเลยนะฮะ แต่ต่อมาเนี่ยนะครับ ลูกมาบอกว่าไม่อยากอยู่กับพ่อแล้วนะครับ เพราะว่าพ่อเนี่ยดุอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยทางพ่อบอกว่า ทางแม่เนี่ยก็เลยอยากที่จะเอาลูกมาดูแลนะครับ แต่ว่าทางพ่อกลับปฏิเสธไปบอกว่าก็คุณให้ผมมานี่ คุณให้ผมมาปกครองแล้วนี่นะครับ คุณให้ผมมาปกครองแล้วนี่ จะมาเรียกเอาคืนอย่างนี้ได้ไงนะครับ ก็เลยมา ถามทางทนายเนาะขอคำปรึกษาว่าแบบเนี้ยนะครับ จะทำยังไงได้บ้างนะครับ ในกรณีนะครับ ทางผมก็ต้องขอแนะนำก่อนเลยนะว่า ทางกฎหมายแล้วเนี่ยครับ เราเนี่ย เป็นบิดาเราเนี่ยนะฮะเป็น ถือว่าเป็นผู้ปกครองโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับผมเพราะว่า เราเป็น มารดาเนาะที่ให้กำเนิดนะครับ เนื่องจากว่าในกรณีเนี่ย ทางเรากับสามีเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ เด็กที่เกิดมาเนี่ยจึงไม่ถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายชายนะครับ จริงๆเป็นสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกเต็มตัว 100% นะครับผมเนาะสามารถที่จะ มีอำนาจปกครองบุตรเต็มๆนะครับ ซึ่ง เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการที่ว่าเอ๊ะแล้วที่เราไปให้ความยินยอมเขาเอาไว้ล่ะในตอนแรกที่ว่า ทางเราเนี่ยเรียกอยู่กับผู้ชายเนี่ยแล้วก็ยินยอมให้ลูกไปอยู่กับผู้ชายเนี่ยแบบเนี้ยมันจะถือว่าเป็นการยินยอมในการที่จะมอบอำนาจปกครองให้หรือเปล่านะครับ ในประเด็นเนี้ยผมมีคำพิพากษาศาลฎีกาเนาะที่3780นะครับปี43จะมาแชร์ให้กับ ท่านนี้ฟังนะครับผมใน ผมขออ่านให้ฟังนะว่า โจทก์จำเลยนะครับอยู่กินด้วยกันโดยไม่จดทะเบียนสมรสนะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1546เนี่ยนะครับ ก็บัญญัติเอาไว้ว่านะครับ เด็กที่เกิดจากหญิงที่ไม่ได้สมรสกับชายนะครับ ให้ถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงถือได้ว่าเด็กชายจอจานะครับ เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของโจทก์นะครับ และไม่ใช่บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของจำเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอำนาจปกครองของเด็กชายจอนั้นจะต้องอยู่ภายใต้บังคับมาตรา1566วรรค 1คือต้องอยู่กับโจทก์ซึ่งเป็นมารดาฝ่ายเดียวนะครับ เมื่อจำเลยไม่ได้เป็นบิดาตามความหมายของ มาตรา1566ดังกล่าวนะครับ การตกลงระหว่างจำเลยนะครับที่ให้เด็กชายจออยู่ในความปกครองของจำเลยนะครับจึงไม่มีผลผูกพัน เป็นเหตุให้จำเลยมีอำนาจปกครองได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยจำเลยจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดที่อยู่ของเด็กชายจอ ให้กับตนให้อยู่กับตนได้นะครับผมดังนั้น โจทก์เนี่ยจึงมีสิทธิ์ฟ้องเรียก ให้จำเลยนะครับส่งมอบเด็กชายจอก็คือลูกนะฮะคืนมาให้ตนนะครับผม ดังนั้นเนี่ยจากฎีกานี้ก็จะเห็นชัดเจนนะว่า ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ ตอนที่แยกกันอยู่เนี่ยจะมีการตกลงนะครับให้บุตรเนี่ยไปอยู่กับฝ่ายชายนะครับก็ตามนะแต่ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีผลผูกพันเป็นเหตุให้ ทางฝ่ายชายเนี่ยจะมีอำนาจปกครองบุตร เสียทีเดียวนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยจึงสามารถที่จะฟ้องเรียกคืนบุตรจาก ฝ่ายชายนะครับหรือสามีได้นะครับผมเนาะผมก็ขอตอบไว้ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะคลายข้อสงสัยของแฟนเพจท่านนี้ได้นะครับ ยังไงก็ ในครั้งหน้านะครับ จะเป็นการตอบปัญหาทางกฎหมายของใครนั้นแล้วก็ในส่วนของเรื่องไหนนั้นเนี่ยก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ